สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับ Channel ดูแต่หนังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึง นักแสดงในเรื่อง Spider-Man No Way Home นะครับนั่นก็คือ Willem Dafoe นะครับผู้รับบทตัวร้าย Green Goblin นั่นเองนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ชื่นชมในการแสดงของ Tom Holland นะครับสำหรับ Spider-Man No Way Home นะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องล่าสุดนะครับของจักรวาล Marvel Cinematic Universe นะครับที่ได้เข้าฉายกลางเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ แล้วปัจจุบันนะครับก็กลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุดนะครับของ Sony Pictures นั่นเองนะครับบริษัท Sony แล้วก็ติดอันดับ แปด ภาพยนตร์ทำเงินมากที่สุดตลอดกาลนะครับ เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จเรื่องหนึ่งนะครับในยุคช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ สำหรับ Willem Dafoe นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ จี คิว เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเดโฟได้พูดคุยเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆในอนาคตของตัวเขานะครับแล้วก็การให้สัมภาษณ์นั้นนะครับเดโฟได้พูดถึงและชื่นชม Tom Holland ผู้ที่รับบทสไปเดอร์แมนนะครับคนล่าสุดอยู่บ่อยครั้งนะครับในการให้สัมภาษณ์นั่นเอง สำหรับเดโฟนะครับก็ได้รับคำชมมากเหมือนกันนะครับจากสื่อต่างๆแล้วก็แฟนคลับของ Marvel นะครับจากการกลับมารับบทกรีนกอบบินนะครับ แต่เดโฟนะครับก็ยังนำคำชมบางส่วนนะครับเอาให้กับ Tom Holland นะครับโดยพูดถึงความจริงใจในการแสดงและความมุ่งมั่นของนักแสดงชาวอังกฤษในบทบาทซูเปอร์ฮีโร่นะครับ Willem Dafoe พูดไว้สั้นๆนะครับแต่ได้ใจความนะครับว่า ผมขอชื่นชมในความมีวินัยและความมุ่งมั่นของเขาอย่างมากต่อบทบาทนี้ และมีความเป็นธรรมชาติมากอย่างน่าเหลือเชื่อ มันอาจจะฟังแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคำพูดที่ดูง่ายๆสั้นๆนะครับแต่สำหรับการได้รับคำชมจาก Willem Dafoe นะครับมันเป็นอะไรที่ดีแล้วก็เขาเรียกอะไรเก็บไปเป็นกำลังใจได้นะครับเนื่องจาก Willem Dafoe เนี่ยเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่มากนะครับที่มีงานแสดงมาตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ และก็ถือได้ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งเลยนะครับในวงการภาพยนตร์และก็ในฮอลลีวูดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครใน Aquaman นะครับหรือหนังที่ทำให้ Willem Dafoe ได้รางวัลออสการ์อย่างเรื่อง The Lighthouse นะครับที่รับบทเป็นโทมัสเวกนั่นเองนี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถนะครับและพรสวรรค์ในอาชีพในการแสดงและเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคนหนึ่งนะครับในวงการภาพยนตร์ สำหรับงานต่อไปของ Willem Dafoe นะครับนั่นก็คือเรื่อง Nightmare Alley นะครับที่กำกับโดยนะครับกิลเลโมโรเดลโทโรนั่นเองนะครับเป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากนวนิยายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้มาไวไปไวหน่อยครับแล้วก็จะพยายามอัปเดตให้มันเร็วมากยิ่งขึ้นครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย